ไปคุยกับคุณเบนนะคะ คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหุ้นบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณ คุณเจน
สวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีค่ะคุณนวดีค่
อืม
ค่ะอ่ะทองนะคะก็รู้สึกว่าขึ้นขึ้นไปได้พอสมควรนะคะ
ะ
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วคะคุณเบนคะ
อือฮึ
โดยรวมดูดีนะคะ
อืม
อืม
ทิศทางทองคำเนี่ยหลังจากที่เขาฝ่าแนวต้านหลายๆแนวขึ้นมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขา
อืม
break out หนึ่งพันแปดร้อยเหรียญขึ้นมาได้ก็ทำให้นัยยะสำคัญทางเทคนิคเป็นบวกมากยิ่งขึ้นชัดเจนนะคะ
อืม
โดยรวมทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในระยะสั้นๆเพียงแต่ว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาบ้างแต่โดยรวมถ้าหากว่าแรงขายยังไม่หลุดโซนแนวรับในโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็เชื่อได้ว่าเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเขาก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรแล้วค่ะ
อืม
อืม
อือฮึ
ทองวิ่งมาจากเมื่อช่วงประมาณวันพฤหัสลงไป test low ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด นะคะ
ค่ะ
ณขณะนี้เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ต้นๆก็ถือได้ว่า
อื ม
ขึ้นมาพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการพักตัวบ้าง
อืม อือฮึ
ใครที่รอซื้อก็อาจจะใช้โอกาสในการพักตัวของแรงทองคำเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าภาพรวมที่ทางทองจะเป็นบวกนะคะการไล่ซื้อก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ดีค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าหลายๆครั้งทองคำก็ถูกขายออกมาหนักเหมือนกันนะคะ
อืม
หาจังหวะในการอ่อนตัวลงของราคาเข้าซื้อบีบตัวไม่ผ่านแนวต้านก็ทยอยขายบางส่วนติดไม้ติดมือบางส่วนเพราะว่าถ้าไปดูทองไทยจะเห็นได้ว่าทองไทยได้สองเด้งนะคะ
อืม
Gold Spot ก็ปรับตัวสูงขึ้นค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าจากความวิตกกังวลเรื่องของการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ในประเทศนะคะ
อืม
ปัจจัยภายนอกก็ไม่ค่อยดีปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทตัวราคาทองคำในประเทศเช้านี้มีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะคุณเบนถ้าย่อนี่จะย่อมาประมาณไหนถึงจะไม่ไม่ไม่เสียอาการแล้วว่าแล้วก็เข้าไปรับได้คะ
อืม
โดยรวมระยะสั้นๆอยากให้ดูแนวรับสองแนวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แนวซื้อเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด
อืม
เป็นแนวรับแรกนะคะ
ค่ะ
อืม
แนวรับถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะและแนวรับที่ไม่ควรหลุดอีกแล้วคือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญค่ะ
อือฮึ
ก็คือถ้าย่อลงมา
อืม
สองสาม แนวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดในการแบ่งไม้เข้าซื้อแล้วกันค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
Stop loss นะคะทองหลุดประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดีขึ้นไปก็พิจารณาขายทำกำไรเป็นระยะยังไม่แนะนำให้ถือยาวมากขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ติดไม้ติดมือได้ค่ะแต่ว่าเอ่อเรียกได้ว่า
อือฮึ
realize profit นิดหน่อยนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะแนวต้านระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะเป็นต้านแรกอาจจะรอดูสัญญาณทางเทคนิคก็ได้ค่ะอย่าง oscillator อาร์
อือฮึ อือฮึ
เอส ไอ อย่างนี้นะคะถ้าหากว่าเกิดสัญญาณอ่า divergence ระหว่างราคากับ oscillator ก็ถือว่าเป็นจุดในการขายนะคะแต่โดยรวมแล้วถือว่าทองดูดีขึ้นนะคะเทคนิคก็
อือฮึ
support นะคะพื้นฐานก็เรียกได้ว่าภาวะที่เงินเฟ้อมา พร้อมๆกับการที่เฟดไม่รีบคุมเข้มนโยบายทางการเงินถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ perfect สำหรับตัวทองคำมากๆค่ะ
อือฮึ
ดังนั้นก็รอดูทั้งตัวเลขเงินเฟ้อค่ะแล้วก็จับตาการคาดการณ์ของตลาดเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าตลาดเชื่อเฟดนะคะเฟดยังยืนยันหนักแน่นไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยไม่รีบลด
อือฮึ อืม
คิว อี สภาพแวดล้อมนี้น่าจะช่วย
อืม
support ทองได้ในระยะกลางค่ะ
อือฮึค่ะคุณเบนถ้าผ่านแนวพันแปดร้อยห้าสิบแถวๆนี้ขึ้นไปเนี่ย
อืมอือฮึ
ถัดไปคือพันแปดร้อยหกสิบแถวๆนั้นเหรอคะ ถัดไปนี่คือจะเป็นแนวไหนคะ
ประมาณแนวแรกจะในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามค่ะ
แปดร้อยหกสิบสามค่ะ
ใช่ค่ะถ้าผ่านโซนนี้ไปได้อีกถือว่าทิศทางทองจะสดใสแล้วค่ะ
อืม
อ่าฮะ
มีแนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ตามลำดับค่ะ
โอ้โหค่ะ
อืม อือฮึ
แล้ว เอส พี ดี อาร์ ล่ะคะ ยังซื้อนิดๆหน่อยๆอยู่ไหมคะ หรือว่ายังนิ่งอยู่คะ
เบนมองว่า เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกตมากๆนะคะเพราะว่า
อือฮึ
อืม
พอไปย้อนกลับดูโฟลรายเดือนเนี่ยกุมภามีนาเมษาเขาขายนะคะแต่ขายน้อยลงนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
มาบวกชัดเจนช่วงเดือนพฤษภาสองสัปดาห์ผ่านไปแล้วเนี่ย
อื ม อืม
เป็นสองสัปดาห์ที่ เอส พี ดี อาร์ เป็นโฟลที่เป็นลักษณะของกระแสเงินทุนไหลเข้าค่ะพูดง่ายๆว่าซื้อติดสองสัปดาห์ติดกันซึ่ง
อื้อฮือ
ไม่เคยเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะเป็นทรายดีมากๆขอให้ให้ดำเนินต่อไปนะคะไม่ขายออกมาหนักๆแล้วก็โฟลเป็นบวกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะช่วยหนุนทองคำค่ะหรือในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะทำให้แรงขายในตัวตลาดทองคำเนี่ยไม่มากเท่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อื้อฮือ <chuckles> อือฮึ อืม อืม
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ไอ้บิตคอยน์ที่มันต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน แล้วนี่มีส่วนไหมคะ เงินอาจจะเข้าทองคำจาก จากบิตคอยน์ค่ะ
อาจจะมีส่วนนะคะอาจจะมีส่วนเพียงแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราดูในแง่ของสถิติถ้าเอาความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับบิตคอยน์มาเทียบกันเนี่ยจะเห็นได้ว่า
อืม อืม
correlation ระหว่างสอง asset มันไม่ชัดขนาดนั้นนะคะ
อืม
อาจจะต้องดูไปยาวๆค่ะแต่โดยรวมแล้วการที่บิตคอยน์เขาเขามีการร่วงลงมาแรงนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันก็พิสูจได้ส่วนหนึ่งว่าปัญหาเรื่องเรื่องเสถียรภาพของราคาเนี่ยยังเป็นปัญหาหลักของบิตคอยน์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวแล้ว
อือใช่
long run แล้วเนี่ยระยะเวลาก็จะพิสูจน์เองว่าบิตคอยน์จะมาแทนที่ทองได้หรือเปล่านะคะ
อืมอือฮึ
โดยรวมถือว่ากระแสเงินทุนที่ไหลออกจากคริปโตเคอเรนซีบางส่วนค่ะอาจจะไหลกลับเข้าสู่ทองคำเห็นแต่ว่าอาจจะต้องต้องติดตามในอนาคตค่ะว่ามาจริงนะคะหรือว่ามาหลอกนะคะยังต้องดูต่อไปยาวๆค่ะ
อือ ๆ ๆ <chuckles>
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ บิตคอยนะคะร่วงหนักเลย